ทำได้เหมือนราชบุรุษกับตา
ไม่รู้ว่าสุนันทาจะกลับถึงบ้านหรือยัง ต้องรีบไปดักหน้าซะก่อน
รีบไปนะจ๊ะพี่ เดี๋ยวจะสายนะเอ่อพระองค์ท่านแก้วฟ้า
สุนันทา
ขอไปค่ะพ่อ
ถวายบังคมด้วยไหมคะ
เจริญสุขเถอะจ้ะเออ
เออ
สุนันทา
พระองค์ท่านมาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่เฉยๆนะ
จ้าจ้าจ้า
สุนันทา
เพคะ
เออข้าพเจ้า ไม่ทราบว่า สุนันทาจะไปไหนจ๊ะ
อ๋อสุนันทาจะกลับบ้านไหมคะพ่อ
ใช่ไหมคะ
ว่าไงคะ
มีคนตอบแทนด้วยเนาะ
เออเป็นเพื่อนกันนะเพคะ
เออคือข้าพเจ้า เออ
มีอะไรหรือเปล่าไหมคะพระองค์
นั่นน่ะสิเพคะ พระองค์ท่านมีอะไรหรือเปล่าเพคะ
เออ ตายแล้วทีนี้สองคนอยู่ไม่ได้เลย เราก็ไม่กล้าพูดอะไร ต้องหาอุบายให้นางทั้งสองคนหายไปก่อน เพื่อจะได้คุยกับสุนันทาสะดวก เออแต่นางข้าหลวงสองคนน่ะ
ว่าไงเพคะ
คะ
มามานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
พระองค์ ได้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 เพคะพระองค์
เร็วๆสิ
เพคะ
ไอ้นี่ก็นางเอก
ไม่ต้องเดียวกันนะจ๊ะ
เป็นไงเออ
เพคะ
ว่ายังไงเพคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือข้าพเจ้ารู้สึกหิวน้ำ
โอ้ยหิวน้ำเหรอเพคะ
อยากจะเสวยน้ำเหลือเกิน
นี่ตายแล้ว
แต่แต่ว่าข้าพเจ้าอยากจะกินน้ำชาดำเย็น
โอ้ยน้ำชาน้ำเย็นโอ้ย
โอ้โห
อืม
ที่นี่ไม่มีขายแล้วเพคะพระองค์
ที่นี่ไม่ต้องไปซื้อนะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
อ้าว
อ้าว โน่นเลย ไปตลาดร้อยปีสุพรรณบุรีนู่น
โอ้โหทำไมไปไกลจังเลยเพคะพระองค์
ไม่ต้องนั่งรถตุ๊กไปนะ
เอาทำไมเลยเพคะ
มันเปลืองตังค์เอาเดินไปดีกว่า
อุ้ย แล้วกว่าจะได้กินมันละลายหมดแล้วเพคะพระองค์
ไม่ต้อง ข้าพเจ้าชอบกินแบบว่าที่มันแบบละลายละลายหน่อย
โอ้ได้เพคะ
แต่ว่าแต่ว่าเอาน้ำชาดำเย็น
เพคะ
ไม่ใส่น้ำแข็ง
ฮะ ไม่แต่น้ำแข็งแล้วจะเย็นเหรอเพคะ
ข้าพเจ้ากินได้
กินได้เหรอเพคะได้เพคะพระองค์
อืม อืม ข้าพเจ้าหิวน้ำขอรีบรีบไปหน่อยนะ
ได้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 เพคะเรารีบไปเพคะ
อ๋อได้เลยไหมคะรอรอแป๊บหนึ่งนะไหมคะ
ขอบใจมากจ้ะขอบใจ
ไปไหน
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่
มาก
เอาพี่
มาเร็ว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 
แล้ว แล้วฉันล่ะพี่
ทางสะดวกทางสะดวกสุนันทาจ้าสุนันทาจ้าโอ้
อชาดำเย็นเนี่ย ใส่ถั่วงอกไหมไหมคะ
ชาดำเย็นใส่ถั่วงอกไหม
ไหมคะ
เรากินน้ำไม่ใช่กินก๋วยเตี๋ยว
เอาไม่ใส่ใช่ไหมไหมคะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่ถั่วงอก
อ๋อ
แต่ใส่ลูกชิ้นพอ เราล้อเล่น
สรุปสรุปก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะ
เราเอาชาดำเย็น แต่เอาไม่เอาไม่เอาน้ำแข็งนะเอาน้ำแข็ง
ชาดำเย็นไม่เอาน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ข้าพเจ้าโดนโจรนางห้ามแล้วตายแล้ว
พระองค์เอายังไงไหมคะ
ข้าพเจ้าเอาน้ำชาดำเย็น แต่ไม่เอาน้ำแข็ง
โอเค
เอาน้ำแข็งเอามาข้างนอก
ได้ไหมคะ รอแป๊บหนึ่งนะเพคะ
โอเค เจ้าโอเคกับข้า
เออ
ตายคงไม่มาแล้วล่ะ
พี่
พี่อยากจะได้น้องนางมาเคียงข้างกับพี่โอ้โห
เดี๋ยวก่อนไหมคะพระองค์เออ
อะไร
ชาดำเย็นเนี่ยแห้งหรือน้ำเพคะ
ชาดำเย็นมันก็ต้องแห้งนะสิ จะไปน้ำได้ไง
ใช่เหรอเพคะ
ใช่เรากินแห้งอยู่
โอ้ยได้เลยเพคะ รอแป๊บนึงเพคะพระองค์
เอาขอใบชาของหลินหุ้ยมาด้วยนะไปเอาใบชาติดมาสามใบ
ได้เลยเพคะพระองค์รอแป๊บหนึ่งเพคะ
ข้าพเจ้าหิวน้ำมาก
เพคะ
นี่ครั้งนี้นะถ้าไม่ได้นะ ต้องใช้วิสาสะปกป้องเข้าไปเชิญครับ เชิญค่ะ
พระองค์หารู้ไหมว่าสุนันทาเขาไม่มีใจรักพระองค์
พระโอรสต้องหมดเหลี่ยมมันพเนียมอายไม่สมชาติเป็นลูกผู้ชาย ไม่มีอะไร เป็นชิ้น นี่มาถูกเขาหลอกกันเสียได้ เหมือนผู้ใหญ่หลอกเด็ก ฉันไม่ใช่คนตัวเล็ก หรือใจเหล็ก ใจหิน ฉันไม่รู้ทันน้องสุนันทา ต้องรังน้ำตาไหลริน เหรอ?